สวัสดีครับตอนนี้เราก็ถึงตลาดนินจากันแล้วนะครับผม
ถึงกันแล้วครับ
พี่เทียน พี่เทียนสวัสดีคนดูหน่อย <laughs> สวัสดีครับ <laughs> มาไปเอ็ม
ไปกันเลยครับ
นี่ก็ถึงเรียบร้อยแล้วครับ นี่ อันนี้สวัสดีน้องแซดเราหน่อย โอ้ดู นี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อแซดครับ
อ๋อเป็นอะไรทำหน้าที่อะไร
เป็นนักร้องครับ
เป็นนักร้องอ๋อร้องเรียน
ร้องเพลง
อ๋อร้องเพลงอ่ะโอเค โอ้ยถึงแล้วนะครับ ตลาดนินจาอมตะนะครับผม โอ้สุดยอด นี่เวทียังใหญ่ครับเวทีโคตรใหญ่เลย นะ คนก็ดูครับคนกำลังเดินไปเดินมานะครับ วันนี้เรามางานที่ครบรอบ7 ปี ตลาดนินจานะครับ พี่ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ตี้ครับ
อ๋อทำหน้าที่อะไร
ตั้งคีย์บอร์ด
นะที่ว่าตั้งคีย์บอร์ด อ๋อทำหน้าที่ตั้งคีย์บอร์ดนะครับ
นี่คนเล่น
นี่คนเล่นอ๋อ <laughs> เด้าให้ดูหน่อย เด้า นี่เอวหวาน <laughs> อันนี้ชื่ออะไรครับเน็ต
เน็ตครับ
เน็ตทำหน้าที่อะไร
ยกของครับพี่
ยกของ อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อเติ้ลครับผม
ชื่อเติ้ลทำหน้าที่อะไรครับ
เป็นคอนวอยครับ
คอนวอย <laughs> ไม่มีนักดนตรีเลยครับโหนี่ตลาดครับโคตรกว้าง สวัสดีครับ อันนี้เฮียชาครับชื่ออะไรครับ
เฮียชาครับ
เฮียชา
เป็น
ทำอะไร
อาจารย์ดี้
อ๋อผู้จัดการอาจารย์ดี้นะครับผู้จัดการจะ
ช่วงนี้ร้อนๆเห็นแมวเป็นงูฮะ
<laughs> สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ตีครับ
ทำหน้าที่อะไรครับ
มือกีตาร์
มือกีตาร์นะครับมือกีตาร์ไทรถแห่ครับผมมือกีตาร์โซโล่นะ โอ้นี่ตั้งกองอยู่อ่ะ ชื่ออะไรครับ
โอ้ครับ
ทำหน้าที่อะไรครับ
เป็นมือกลองครับ
เป็นมือกลอง
ฝากติดตามช่องยูทูบด้วยครับ
ช่อง YouTube ว่าอะไร
โกดัมเมอร์ครับ
โกดัมเมอร์ครับฝากไปติดตามด้วยครับ สวัสดีครับน้องต้าชื่ออะไรครับ
ตาแจ็คสเตทฮะ
แบ็คสเตทอ๋อเดี๋ยวจานน็อตล่ะนี่เดี๋ยวจานน็อตสวัสดีครับทำหน้าที่อะไรครับ
เล่นเบสครับ
เล่นเบสอ๋ออันนี้ทรงอะไรเนี่ยหน้าหมาวะตัดหน้าหมามาด้วย
หน้าหมา
หน้าหมา นะครับผม สวัสดีครับ ป๋าเทียนครับ ทำหน้าที่อะไรครับ
ผมเป็นคอนวอย
คอนวอย
มือ mix
ให้กับมือ mix
ครับ
อ๋อมือ mix ชื่ออะไรนะ
น้ำหนอง
ไม่ได้เดี๋ยวโดนตัดชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรชื่อจริงจริงจริง
ชื่อบอลครับ
อ๋อชื่อบอลทำหน้าที่อะไร
เป็นผู้จัดการ
อ๋อผู้จัดการแล้วทำอะไรอยู่
ยังใส่ไหมครับ
โอ้สมหน้าที่จริงๆนะครับ นี่ครับก็เป็นพี่เอ็มของเรา
สวัสดีครับ
นะครับผมไม่ได้เจอกันนานมากนะครับ
โอ้นานครับ
นี่โอ้โหอันนี้เครื่องเสียงของอันนี้ลองเซตใหม่เลยหมดเลยไหมพี่
ใช่ครับอันนี้เป็นเซต
โอ้โหใหม่ใหม่มาก ของตลาดนินจานะครับผู้ดูแลเครื่องเสียงระบบ ของนินจานะครับ อันนี้ เท่าไหร่
โอ้ตัวเลขจำไม่ได้นะลงเมื่อปีที่แล้ว
โอ้โห ปีที่แล้วนะ
น่าจะเฉียดเฉียดอยู่ครับเฉียดเฉียด
จะเฉียดล้าน
ครับรวมตู้ด้วยรวม
โอ้โห รวมตู้ลำโพงด้วยนะครับโอ้โห
เตอร์
เฉียดล้านนะเครื่องเสียง โคตรโหดครับ โอเคมีไมค์นี่ครับ แล้วเป็นไงเมื่อวานนี้มีคอนเสิร์ตอะไรไหม
มีวงซีโฟแบนครับผม
ฝนตกไหม
ตกตอน4 ทุ่มไม่มีตรงไหนที่ไม่เปียกครับผม
ตกตอนเสร็จ โอ้เปียกหมดเลย
แต่ผม้
โอ วันนี้ล่ะที่ว่านี่บรรยากาศดีมากขนาดนี้
ก็ วันนี้โป่งครับวันนี้โป่งท้องฟ้าสวยงามครับวันนี้สนุกแน่ครับกับไทรถแห่ครับผม
สวยมาสวยงามเนาะ ใช่ครับเพราะว่าเรามาเจอที่ไรมันไม่ค่อยจะมีฝนมีอะไรเนาะ
ใช่ครับผม
เพราะว่า
ไทรถแห่มา
ไทยเราแห่คู่กับตลาดนินจา
ใช่ครับ
รอบที่เท่าไหร่แล้วนะพี่
โอ้โห นับไม่ถ้วนนะ
<laughs> นับไม่ถ้วนนับไม่ถ้วนจริงๆมาบ่อยมาก
เรียกว่าวงคู่ฝันเลยดีกว่าวงคู่ฝันเลย
วงคู่ฝันนะเพราะว่ามาทีไรก็คือคนแน่นตลอดเนาะ
ใช่ครับผม
เพราะว่ามาแถวนี้อมตะทีไรก็ต้อนพี่น้องต้อนรับอย่างดี
ใช่
มากๆครับโอเคขอบคุณพี่ ครับผม โอเคก็ จะได้ เตรียมตัวเตรียมของนะครับวันนี้นะครับผมอุ้ย พอดีเจอ
เดี๋ยวพี่ให้ดูเลย เดี๋ยวเรามาสังเกตตัวนี้ครับ เดินไปเนียน
นะครับเฮ้ยเราเหมือนเราเห็นอะไรนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ รีบเกินนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับไปชื่ออะไรครับเอาชื่ออะไรเดี๋ยวว่าตำแหน่งอะไรครับตำแหน่ง
ผู้เดินตามครับ
ผู้เดินตาม สวัสดีพี่เจนของเรานะครับได้อะไรครับนี่
โอ้โห
โอ้โห นับไม่ถ้วน
ทำไมยี่สาธยายหมด
นี่แต่ว่า มีอย่างเดียวครับที่เห็นกินบ่อยๆมะม่วง กินบ่อยมากๆ นี่ครับอ๋อนี่พี่โบ๊ทไปไหนครับพี่โบ๊ทเดี๋ยวเพิ่ง
ผมอยู่ข้าวครับ
อ๋อ <laughs> พี่โบ๊ทวันนี้มีงานไหมครับ
อ๋อมีครับเนี่ยเดี๋ยวขึ้นเล่นตอนประมาณกี่โมงนะที่นี่4 ทุ่ม
ที่นู่นประมาณที่เล่นนี่ประมาณ3 ทุ่ม
3 ทุ่มใช่ เป็นโบ๊ทไทรถแห่
อ๋อ <laughs> เป็นโบ๊ทอะไรแล้วเนี่ย
เป็นเจนดรฟู
อ๋อเจนดรฟูสลับตำแหน่งนะครับผมอันนี้พี่เจนซื้อของมาเต็มเลยเอาพี่เจนมาตั้งแต่มาก่อนเหรอ
มาพร้อมกันเลยเลี้ยวเขามาพร้อมพิชาเลย
เอาพี่เจนอยู่นี่เหรออยู่เอามานอนอยู่นี่แล้วใช่ไหม โอเคเดี๋ยวค่อยคุยกัน
เจอกันตอนขึ้นแสดงครับผม
โอเคครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเช็คซาวก่อน
โอเค เซ็กซาว โอเคครับเดี๋ยว มาพบกันนะครับ ก็ คลิปนี้ เดี๋ยวเราติดตามชมอีกนะครับมีหลาย EP ให้ดูนะครับเพราะว่าโอ้โห อยากถ่ายให้พี่น้องดูมากๆนะครับ นี่ตู้เบสครับ SPM เสียงกลางเหรอครับเสียงกลางก็ SPM นะครับ เสียงกลาง SPM เนาะ เนี่ย เวทีอะ ทำใหม่อย่างใหญ่เลยนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็กำลังเช็คซาวกันอยู่นะครับผม นี่ ดิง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  ลอง นี่อาจารย์โก้ครับอาจารย์โก้โซโล่ คนอาญาครับพี่น้องคนอาญามากจบ เช็คซาวน์นะฮะอันนี้เป็นไร ไอพี่เจนก็ เช็คซาวน์เสร็จแล้วเช็คยังเช็คแล้วเช็คแล้วเรียบร้อย ขึ้นกี่โมง3 ทุ่ม 2 ทุ่ม
5 ทุ่มนะคะ เจอกันที่ตลาดนินจา
ตลาดนี่จ้ะ
อมตะชลบุรีครับผม
<laughs> อันนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูน้องเจนเรื่อยๆนะครับพอดีเบื้องหลังไม่เห็นนะครับว่าแบบเจนเป็นคนทะเลมาก จานโก้โซโล่ เดี๋ยวจะ กลับไปที่พักกันแล้วนะครับผม รถตู้3 คัน 1 2 3นะครับวันนี้เรามารถตู้3 คันนะครับอันนี้เป็นรถตู้ทีมงานถ่ายทำนะครับผมมาคันนี้อันนั้นของนักดนตรีอันนั้นของ นักร้องนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปที่พักนะครับที่พักก็อยู่ไม่ไกลจากนี้นะครับวันนี้เล่นประมาณ 2 ทุ่ม 45ถึง 4 ทุ่ม 45นะครับวันนี้จะเล่นเร็วนิดนึงนะครับพี่น้องก็มาชมกันได้นะครับเวทีกลางเวทีใหญ่นะครับพี่น้องเขาก็เริ่มมองดูกันแล้วนะครับคนเนี่ยเยอะแน่นอนพี่น้องใครเข้าเขาแถมน้ำดื่มด้วยนะครับ นี่จะกลับแล้วครับอันนี้พี่โบ๊ทด็อกเตอร์ฟูนะครับ มาหาน้องเจนนะครับก็ จะเดินทางไปที่พักแล้วนะครับไปคอยยกของให้นะ นี่ครับก็ โอเค แล้วก็พี่น้องอยู่ใกล้ๆก็มารับชมกันได้นะครับ พี่เอ็มมือซาวเรา อันนี้พี่เอ็มมือซาวของตลาดราชนินจานะครับ ส่วนมือซาวเราอยู่โน่นพี่เดียนนะครับ เดี๋ยวพี่น้องก็
อีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับสำหรับพี่น้องที่
ดูกันเยอะนะครับ วันนี้ก็จะถือว่าซ้อมเพลงซ้อมอะไรกันไปด้วยนะครับ
เดินทางมา นินจาวันนี้นะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ครับความสุขความสนุกสนานบนเวทีเป็นหน้าที่ของพวกเราทีมงานไทรถแห่ครับ 2 ชั่วโมงโดยประมาณวันนี้ฟรีคอนเสิร์ตนะครับสามารถเข้ามาร่วมสนุกด้วยกันได้นะครับนะฮะเข้าฟรีงานฟรีนะครับวันนี้ผู้ใดที่เข้ามาวันนี้ได้รับน้ำดื่มด้วยนะครับด้านหน้าลงทะเบียนด้านหน้าแล้วได้เข้ามาแล้วก็จะได้รับ
อั นนี้พี่ดีนะครับ สวัสดีนะ สวัสดีครับอ๋อ ได้ไหม เสร็จแล้วนะครับ เข้าฟรีนะครับวันนี้งานฟรี กินข้าวยัง
ยังครับ
น้ำดื่ม
จะไปหาอะไรกินไหม
วันนี้ใครมาก่อนได้อยู่ด้านหน้านะครับใครมาช้าได้อยู่บนรถแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงครับวันนี้
อ๋อไปหาดูในตลาดครับตลาดเยอะมาก วันนี้จะกินกี่แคล อันนี้กิน
ขอบคุณโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับที่ไว้วางใจพวกเราทีมงานไทรถ
กี่แคล
มื้อเดียวอยู่เลย
แห่แล้วกันนะครับ
มื้อเดียวอยู่เลยแล้วก็วันนี้เต็มที่ได้
ได้
อ๋อ วันนี้ได้ออกกำลังกายไหมจะวิ่งไหม
ไม่ได้ครับ
ปกติพี่ดี้เขาเป็นคนชอบวิ่งนะครับ
ใช่ครับ
วิ่งราวอะไรเงี้ย <laughs> วิ่งราวซับเนี่ย นี่ครับผมโอ้ ฝนไม่ตกแน่นอน อย่าพูดอย่างนั้นสิ เราไปเล่นที่ไหนรู้สึกว่าเราจะฝนตกหมดนะครับ แต่ว่ามาที่นี่ไม่ค่อยเจอ
จะเจอฝนเหรอ
ไม่เจอคน <laughs> ไม่เจอ ไม่รู้จะเล่นอะไร นะครับผม เดี๋ยวเราไปที่พักกันแล้วนะครับ อันนี้ป่าดูดนะครับ
วันนี้ไม่ได้เอามาดูด
ป่าดูด
ดูดอะไรครับเดี๋ยว
ดูดอะไร ไม่ได้ ไม่ได้เหลืองโอ้ดูคนอ๋อดูดแหนมป่าดูดแหนมนะครับ ดูครับคนเยอะ นะครับโอเคเดี๋ยวติดตามพวกเรานะครับเดี๋ยวเราเข้าที่พักกันก่อนนะครับ บ๊ายบายโอเคก็ฝากพี่น้องติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับไปแล้ว